ปล่อยออกอยู่แล้ว
คือความเร็วเนี่ยมันถึง180ได้ไหม ความเร็วเครื่องยนต์แบบเนี้ย
อันเนี้ยก็คือว่าเรายังผมไม่เคยลอง
อ้าวเหรอ
ไม่ยังไม่เคยลองเหยียบใช่ครับยังไม่เคยลอง
ไม่เคย test นะ จอดอย่างเดียว
เหยียบ
จอดอย่างเดียว
test ขนาดนั้นก็คือว่าลองขับลองขี่ก็คือว่าเราให้รู้ว่าช่วงเครื่องยนต์หรือว่า ศูนย์ตั้งศูนย์อะไรประมาณเนี้ยพี่มันจะเป็นประมาณไหน
อ่า อ๋อ
ครับผมถ้าศูนย์ไม่ตรงอะไรเงี้ยเราก็จะไปแก้ไขให้ลูกค้าครับ
แต่อย่างว่าถ้าซื้อไปนานๆครบ10 ปีมันก็ยังมียังใช้ได้เรื่อยๆ
ใช่ครับพี่ใช่พี่ถ้าเราอยู่
อายุการใช้งาน
ดูแลรักษาเขา
มันเกี่ยวกับเราปะถ้าเราอยู่ในเขตตาคีแบบชัยนาทนะขี่แบบทางตรงอันเนี้ยจะประหยัดน้ำมันไหมถ้าเป็นออโต้อะ
อืม มันไอ้พวกเนี้ยมันจะอยู่ที่การเร่งของลูกค้าครับ
อยู่ที่ฝีตีนนะ
ใช่ครับอันนี้คือว่าถ้าลูกค้า
ครับผม
คือลูกค้าเร่งแซงบ่อยๆอะครับพวกเนี้ยยังไงมันก็กินเหมือนกัน
อ่า
มันจะไม่ค่อยเหมือนเค
ขี่กระชากไป
รื่องดีเซลเท่าไหร่
อ่ามีระบบ eco ไหมอันเนี้ยอืม
พวกเนี้ยมันจะเป็นระบบ eco อัตโนมัติพี่
อ๋ออัตโนมัตินะ
ใช่ครับผม
น้ำมันเต็มได้กี่ถังเองขึ้นอะ
ตัวเนี้ยนะครับ
ดื่มน้ำเย็นๆก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
ดื่มน้ำก่อน
เอาหลอดหยิบหลอดก่อนครับเดี๋ยวนึงนะผมหยิบหลอด หยิบน้ำ
วางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ พวกนี้ใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจว่ามันบรรจุได้กี่ลิตรนะครับ
อืม
ผมลองดู
ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอะไรครับรุ่นเนี้ย
ตัวเนี้ย รองรับยัน E 20 E 85 E 20แต่ตอนเนี้ยคือทางเต็นท์เราก็ใช้91อยู่
เก้าหนึ่ง
ใช่ครับ
เก้าหนึ่งราคาตอนนี้ลิตรเท่าไหร่
ตอนนี้มันจะอยู่30 35 36อะพี่โดยประมาณนะครับ
อ๋อ ก็ไม่แพงมาก
ใช่ครับ แต่ค่อนข้างประหยัดน้ำมันพี่พวกเนี้ย มันจะได้เป็นเครื่องยนต์ไม่เล็กจัดไม่ใหญ่จัดพี่
อืม แบบ
ก็มัน
ครบทุกคันเลย
สมดุลกับรถเลย
อันนี้อันดับหนึ่งเลยนะ
ใช่
ถ้าเป็นแบบมาร์กอะไรเนี้ยก็ถูกกว่านี้ปะแต่ไม่เนี่ย
ถ้าเป็นพวกนิสสันมาร์ชใช่ไหมครับ
ฮะ
มันก็จะค่อนราคาลงมา มันอยู่ที่ปีด้วยพี่
ปีด้วยต้องดูปีผลิตนะ
ใช่ ใช่ครับ ตัวเนี้ยจะอยู่รถเป็นปี 14ครับ
ปีไหนครับ ปี
แต่ถ้าอย่างนิสสันมาร์ชจะอยู่ปี12
2014
11อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋ออันนี้มันมาใหม่กว่า2 ปี
ใช่ครับ
อืม
รถปี14
สี่สูบ149 ซีซีการจดทะเบียนคุ้มครองเนี่ยมีไหมครับพรบ
พรบพรบคันเนี้ย ดูในเนี้ยเนี่ยครับ อันเนี้ยมันจะเป็นพวกอีบุ๊กของเขาพรบใช่ไหมครับพรบเดี๋ยวผมดูให้พี่ไม่แน่ใจว่าอยู่ข้างบนหรือเปล่า
อืม คือชั้นสองหรือชั้นหนึ่งดีแนะนำอย่างไหนดีประกัน
แต่ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ประกันทางที่ธนาคารเขาแถมให้จะเป็น2บวกครับผม
สองบวกคือ
ใช่
อ่าประกันเขาประกันเราอะไรนะ
ใช่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับถ้าประกันถ้าเรื่องอย่างเงี้ยผมต้องคุยกับข้างบนกับไฟแนนซ์
อ่าฮะกับไฟแนนซ์
ใช่
อยู่ฝ่ายขายใช่ไหม เออก็มีโฟนเอากดเลขได้อีก
ใช่ครับผมตัวเนี้ยบลูทูธได้พี่
เชื่อมต่อบลูทูธได้อีก เออ
แล้วก็จะมี
ดีเนาะ
AUX
เหมือนเครื่องคิดเลขเลย
Audio CD ครับผม USB
แล้วหน้าจอเนี้ยมันแสดงอะไรได้มั่งเนี่ยวันเวลา
อันเนี้ย เดี๋ยวรบกวนพี่เหยียบเบรกครับผม นี่ครับขออนุญาตนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็น
ปล่อยนะ
อันเนี้ย อ๋ออันนี้เราเปิดประตูไว้ <laughs> มันจะไม่เห็นอ๋อเดี๋ยว
ปิดก็ได้
พี่ทดลอง
กดจะทีเดี๋ยวผมปิดกระจกกันนะ
ใช่
เดี๋ยวปิด
ครับ จะลองปิด ครับผม เดี๋ยวรบกวนพี่เหยียบเบรก นี่ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้มันจะเวลาถอยหลังใช่ไหมครับ มันก็จะแสดงขึ้นมาว่าตรงเนี้ยระยะของรถข้างหลัง หรือว่ามีสิ่งของข้างหลังอะครับ มันจะดังตึ๊ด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 แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆใช่ไหมครับ
อืม
มันจะตึ๊ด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 ยาวๆแบบ
อ๋อเป็นเสียง
ใช่ครับ เป็นเสียง
ลำโพง
ใช่ครับผม
อ๋อมันจะมีรูปรถแล้วก็เคลื่อนไหวนะ
ใช่ครับผม อันนี้ก็คือว่า
เป็นกราฟิก dot matrix เลยนั่นนะ แบบเหมือนเกมบอย <laughs> สีเหมือนเกมบอย
ใช่ ใช่ครับ อันนี้มันคือเป็นจอจากโรงงานครับผม
อืมอันนี้แอร์15องศานี่เย็นฉ่ำนะ
อันนี้ก็คือ นี่ครับ
ฉ่ำนะเขาทำได้สุดตรง15แล้วร้อนอ่ะมี
นี่ครับมิเตอร์อะไร
ร้อนอีกฮีเตอร์ก็มี
ใช่ครับครับได้หมดเลยครับ มันก็จะค่อนข้างฉ่ำ วิดีโอ วิดีโอ จะได้หมดครับ
ขึ้นชัดด้วยนะ
ครับผม อย่างตัวนี้ก็จะได้เป็นระบบ push start อีก
อ่าระบบไอ้กระจกข้างนี่เป็นไงมองเห็นขวาคนขวา มองซ้าย
ครับผม ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น ระบบปรับพับไฟฟ้าพี่
อืม
ปรับไฟฟ้า
หมุนตรงนี้นะ
ใช่ครับผม
พับเก็บได้
พับเก็บ
เราลำโพงกี่จุดเนี่ยเห็นเราน้อยเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
เฟอร์ราวเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วที่มีอะไรใส่ช่องใส่บัตรไหมบัตรประชาชนบัตรใบขับขี่
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ อันนี้น่าจะเป็น มันจะเป็นแผงปิดเฉยๆครับ
อ๋อที่ชาร์จ
ใช่ครับ
USB อันนี้อะไรหูฟัง
USB จะอยู่นี่ ตัวนี้จะเป็นรูเสียบ AUX ครับผมที่เสียบกับ
AUX คือตรงหัวแหลมอ่ะตรงหัวแหลมแจ็คแหลม
ใช่ครับ ใช่
ออกมาได้อีก
อันนี้ก็จะเป็น
12โวลต์คืออะไร
ก็
แช่น้ำได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ไอ้พวกตู้เย็นเล็กๆอ่ะ
ได้พี่
ได้
แต่ต้องมันต้องเป็นหัวของมันนะครับใช่ครับหัวแปลงมา
ตัวแปลงนะ
สามารถเสียบได้ พี่ลองขับก่อนได้นะครับผมจะลองขับใช่ครับหรือว่าออกไปถนนก็ได้
บนในนั้นนะ พี่ อ๋อ
ลองขับก่อนได้
เดี๋ยวผมเตรียมเอากระเป๋านี่ก่อน
โอเคครับ
วางไว้ทีก่อน
ได้ ครับผมใส่ป้ายให้
ครับ
ข้างหลังก็ค่อนข้างกว้างนะพี่ พวกใส่ของข้างหลังจะค่อนข้างกว้าง
อ๋อ
เบาะมัน
ใส่กระติกน้ำแข็ง
ใช่ครับมันก็พับได้อีก
เครื่องดื่ม ครับอ่ะมียางฉุกเฉินด้วยเหรอมีอะไรกล้องสองหลัง
อันนี้จะเป็นถ้าดูถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นกล้องที่ติดกับ
อ๋ออยู่ข้างบนอีกอ๋อ
ใช่ครับที่ติดกับ ตัวกล้องบันทึกครับ
ครับ
อันเนี้ย
ระบบเครื่องยนต์
หัวน็อตเดิมพี่ไม่มีรอยถอด
นะ น้ำ
เนี่ยหัวน็อตเดิม
บานกระจกอะ ดีเครื่องนิ่มปะมันหนักสั่นน้อยนะ
ใช่ อันเนี้ยพวกนี้จะเป็น
คือมันเป็นระบบ power น้ำมัน power น้ำมันเบรก
ใช่ครับอันนี้น้ำมันเบรก
อันนี้มันเป็นระบบอะไรครับ supercharge ปะ นวัตกรรมดีนะครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยพี่
ไม่รอด
อันนี้ผมไม่แน่
ครับ